ชวนฟังเรื่องหลอนใน 2 นาทีกับ 10 ตำนานสยองในมหาลัย โดยมาม่าโจ๊กคัพและภาพยนตร์เทอม3 ตำนานฮวงซุ้ยในมหาวิทยาลัย นี่คือเรื่องเล่าของตำนานฮวงซุ้ย ที่ตั้งอยู่ในมหาวิทยาลัยแห่งหนึ่งทางภาคใต้ เล่ากันว่ามีตระกูลหนึ่งสร้างฮวงซุ้ยตามความเชื่อตามตำราจีน และเรียกแผ่นดินนี้ว่ารัตนบัลลังก์ซึ่งถือว่าเป็นมงคลต่อลูกหลาน ด้านหลังเป็นเนินเขา ส่วนด้านหน้านั้นหันออกสู่ทะเล ต่อมาทางตระกูลได้มอบที่ดินให้มหาวิทยาลัยได้ใช้ประโยชน์ทางการศึกษา ซึ่งฮวงซุ้ยนี้ตั้งอยู่บริเวณหน้าอาคารเรียน มีเรื่องเล่าว่าบางครั้งดึกๆจะเห็นคนเดินไปเดินมาที่หน้าฮวงซุ้ย แต่ถ้ามองจ้องไปที่ฮวงซุ้ย อยู่ๆเงาคนนั้นก็จะหายไปในพริบตา ที่หน้าตึกอาคาร 13 นี้จึงถือว่าเป็นสถานที่ที่เฮี้ยนมากที่หนึ่ง ในทางกลับกัน สิ่งที่นักศึกษาทั้งหลายเห็นนั้น อาจเกิดจากความเป็นห่วงและเตือนไม่ให้นักศึกษาบางคนออกนอกลู่นอกทางนั่นเอง นอกจากนี้มีนักศึกษาเคยเล่าว่า ที่หอพักของที่นี่จะมีห้องอาบน้ำรวมอยู่ มีหลายครั้งที่นักศึกษาเข้าไปในห้องอาบน้ำที่ตั้งเรียงรายอยู่ในเวลากลางคืนเพียงคนเดียว ในขณะที่กำลังจะอาบน้ำสระผมอยู่นั้น ก็จะได้ยินเสียงอาบน้ำดังจากห้องทางด้านซ้ายและด้านขวาสำหรับคนที่กลัวผีก็จะรู้สึกสบายใจว่ามีคนมาอาบน้ำอยู่เหมือนกัน แต่พออาบน้ำเสร็จเดินออกมาจากห้องน้ำทั้งห้องนั้นกลับว่างเปล่า และพื้นกระเบื้องที่ห้องน้ำทางด้านซ้ายและขวากลับแห้งสนิท เป็นใครก็ต้องรีบจ้ำอ้าวกลับห้องมาให้ไวที่สุด แต่เรื่องเล่าหลอนๆแปลกๆยังไม่หมด รู้ไหมว่ามหาวิทยาลัยที่นี่ ห้ามใส่ชุดนอนสีแดง เพราะจะถูกผีกระชากขาลงมาจากเตียง เคยมีคนเห็นว่าผีตนนั้นเป็นผู้ชาย ผมกระเซาะกระเซอหน้าเขียวจนดำ ปีนขึ้นมาบนเตียง และมีความรู้สึกเหมือนว่าเล็บที่แหลมยาวของเขากำลังจะข่วนเนื้อตัวของเราอยู่ บางคนเล่าว่าที่นี่ห้ามร้องเพลงแต่ปางก่อนในหอพักเด็ดขาด เพราะอาจจะมีเสียงร้องคลอตามมา แบบที่หาต้นเสียงไม่ได้นั่นเอง